มีสองตัวขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะไอ้มาเมื่อกี้
อันนี้ผมไปจับมานอกรอบ
บอสอะ มีสองตัวขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะ
อันนี้ผมไปจับมานอกรอบไม่เกี่ยว
โอ้ยเราหมดเราตายกันนะยากนะ
มันขี้โม้พี่มันไม่ได้ไปจับ
หมด หมดทั้ง
ไม่ต้องพูดเลย
นอกรอบ
กระสุนหมดทั้งนู่น
พี่ละบอลกับพี่โตโคโตโค
เชื่อมันเหรอ
มาอีกแล้วพี่เอ้ยทหารหน่วยวิจัยพันธุกรรมพาว
พี่แลมบอ ว่าอะไรดิพี่มันบุก
เออ
เออมันถึงบ้านเลยเหรอ
บ้านพี่
เอ
พี่ลุยพี่เอาเฮ้ย
พี่
อ
เหี้ยเปิดมาโดนเลยเอาไปจัดไปเอาอีกกดคิวพี่กดคิวกดคิวเรียกพาไม่ออก
กดคิว
โอ้โหมันเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอมายังไงเนี่ย
พี่มันฉวยโอกาสตอนเรากำลังมึนงงเราให้เรากดคิว
อู้ อู้อู้
มันไม่แจ้งเราเลยพี่มันไม่แจ้งเราเลย
ไม่มันแจ้งมันมาเลยอ่ะน้อง
โอ้ยแหลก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 
อ๋ออ๋อมันจะไปบ้านข้างล่างพี่
เออทางผ่านบ้านกูนี่แหละ
อ๋อทางผ่านแล้วนะ
เออเขาแก้ปัญหาว่าเรื่องไอ้พวกที่มันบุก
อ้าวไอ้พาวกูลงไปดูแล้ว
หมดแล้วพี่
มาถึงก็เล่นพวกกูเลยอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ยกะว่าจะอู้งานไม่แคสเกมมันนะ <laughs> มีด้วยเหรอวะเฮียกดอัดไปแล้ว <laughs> อู้อ่ะ <laughs> อ้าวตายแล้วเหรอเนี่ยอ้าวมันแบกเพื่อนไปพี่ดูดิพี่ <laughs> มันเอาเพื่อนไปนอนเหรอหรืออะไรวะ
มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
เนี่ยนะมันแบกไปจริงๆมันแบกแบบแบกจริงอ่ะอ๋อรักษาโอ้ช่วยกันอ๋อแล้วตัวใหญ่แบกไงอ่ะ
อ๋อไปเพื่อไปนอนนี่เอ้ย โอ้
<laughs> ไอตัวใหญ่ๆอ่ะแบกไง <laughs> ก็ไม่ครั้งกับ Power Part เนี่ย part ที่10นะครับตัวนี้คราฟยานะพี่ไอตัวบอสที่เคยจับไอตัวนี้คราฟยา4นะยาคราฟเร็วแต่มันมีสถานะขี้เกียจ
บัตรลบไปอีก20
<laughs> คน เหมือนคราฟ3อ่ะ <laughs> ก็วันนี้นะหลักๆก็จะเป็นการเก็บเลเวลนะซึ่งเราก็เหลืออีกไม่กี่เลเวลอย่างที่บอกนะครับประมาณ10เลเวลแค่นั้นเองเอ้ยไอ้แบ็คเอาวะมึงไปกระหังมาแล้วหรือวะน้อง
พี่ทำไมผมบินแปลกๆวะพี่ทำไมผมบินอย่างนี้
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิพี่มาดูพี่มาดู
ไหนวะ
<laughs> พี่ทำไมผมกางแขนอย่างเงี้ยพี่
เออ ไอตีโพส
มึงขี่นกใช่ปะ
ขี่นกพี่แล้วนกผมทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอเค มันรวมร่างกับมึงไงน้อง
ดีแล้วดีแล้ว <laughs>
เป็นหนึ่งเดียวกันไงน้อง
โอ้โหเนี่ย ไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียว
โต๊ะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะอันนี้เปลี่ยนข้างล่างเป็นไฟฟ้าหมดเลย
อุ้ย
ขออนุญาตทำปูนก่อน
อุ้ย
มาแปลกนะเราวันเนี้ย
ว่าแล้วว่าเอาซีเมนต์ทำอะไรนี่
ทำอะไรพี่
นี่ไงย่าขึ้นมาขโมยสิน้อง
ผมขอขึ้นไปดูหน่อย
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
แบบไม่พูดเลยอ่ะดูดิย่าดูดิ
เขาทำอะไรพี่อ๋อกระก็มดอ๋อกระ
ย่าดูดิไม่พูดเลย
เอ
ก็มดอ๋
้
เอ
อ
ยก็ไปใช้เครื่องล่าง
้ย
กอด
ทำมาให้แล้ว
คำเงียบเลยนะ คำเงียบเลยนะ
เครื่องข้างล่างก็ม
ผมไม่เคยเก็บทันีมันนะพี่ไปดูดิ อ่ะเนี่ยไม่ได้แล้ว
โอ้โห
มา100 อันนี่กับคุณกับผมมานิ้วงุยงิกอะมา
ได้ มาโคมา
ไอ้เหี้ยอย่าโกงดิ
เหี้ย
เยี่ยมาโคยังเอาไม่อยู่อ่ะ เอาไม่ได้สักลูกเลยพี่
เออ
โอ้โหมันไวจังวะ กูก็ไม่ได้ย่า
นิ้วเปล่านะครับนิ้วเปล่านะครับพี่
กดเก็บต้องกดปุ่มอะไรแบ็กปกติ
กูผมอีพี่
เอา E เหรอ
เออใช่พี่ใช่พี่
รอบนี้แหละของจริง
เอาฝั่งมาเลย
ยกเลิกยกเลิก ของจริงยกเลิก
โอ้โหพี่ดูดิ
ของจริงยกเลิก
มันยกเลิกเลย
มันได้ประโยชน์อะไรนี่กับการมานั่งแย่งกันไปหาทำอย่างอื่นดีวะแบ่งกันขอกันดีๆมันจะเป็นไรไหมวะ
มันขอได้ไหมขอได้ไหม50
เอ
ลูก
อแค่นั้นอะ
50 ลูกนะ
เอ
เออนี่คือ
เออก็ให้ไม่ให้วะเออให้ไม่ให้วะ
อ ก็เออจริงๆ
เออนี่คือตกไปแล้วกูก็ยังเก็บมาเดิมมาพี่
เออเออว่าซะ
เออจริงๆ
ให้แล้วบางอย่าง
แล้วมันหลอกกูให้กูตั้งปุ่ม E แล้วกูเห็นเมื่อกี้ชัดๆเลยเก็บกด F ไอ้สัตว์
ไม่ได้จริงๆเหรอไม่ได้สักลูกเลยเหรอ
จึ๊บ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  จึ๊บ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 มันเห็นจังหวะเสร็จไม่เหมือนกันเลยวะ
ละ
ไม่ได้สักลูกจริงพี่ลูกเดียวก็ไม่ได้
เออ
เพื่ออะไรเนี่ยไปทำอย่างอื่นดิ
เฮ้ยกูได้ลูกหนึ่งย่า
ขอลูก
ไปทำอย่างอื่นดิไปมึงเอาไปดิมึงพังบ้านทิ้งก็ได้ไปน้อง พี่มาดูนี่พี่ไปดูเนี่ยพี่ดูธนูผมอะพี่เห็นไหมธนูผมลูกธนูอะ
อ่ะ มันยิงไปไหนน้องอันเนี้ย
ยิงเขาก็บาดด้วยเองอะพี่มาเฝ้าอะไรเนี่ยเอ้ามันลดวะ
ป้าบอลครับน้อง
จริงๆมันประมาณ70นะมันเหลือ50ไม่ทำงานเหรอวะ
เนี่ยก็ขอบ้างสิ
เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ทำไงพี่เนี่ย
อย่า
ดีพี่
มันทำงานอยู่ไอ้วินมันคาไปอยู่
ต่อไปนะผมก็จะเก็บ number ต่อใน part นี้นะก็เหลืออีกหลาย number เลยทีเดียวนะ number นี้ครับ Hand Skill Chris นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวกลางคืนนะเดี๋ยวเราไปหาตัวนี้แล้วกันนะครับไคโอริงนะพาวผีเป <laughs> มันจะอยู่โซนหิมะตรงนี้ครับดินแดนหิมะเลยนะเดี๋ยวผมจะ warp ไปที่ดินแดนหิมะเลยแล้วกันนะแล้วก็ถือโอกาสฟาร์มที่นี่ไปด้วยสำรวจที่นี่ไปด้วยเลยนะครับโอ้โหต้นไม้ที่นี่มันเป็นแบบขาวโพลนหมดเลยอ่ะคือเรียกได้ว่าหิมะปกคลุมไปหมดเลยนะมันเป็นภูเขาสูงมากอ่ะโอ้โหข้างบนมีหอคอยด้วย
อุ้ย
ผมไปหาเจ้าหญิงแป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้โหสูงมากสูงสุดๆโอ้โหวิว เฮ้ยผมเจอว่ะมันขึ้นมาไงวะสงสัยเมื่อคืนหนักไปหน่อย <laughs> มันไม่มีปีกนะแต่มันอยู่บนยอดเขาเลย <laughs> อยู่ตัวเดียวด้วยเหี้ยเดี๋ยวกูไปดูโอ้โหผมไม่เห็นตัวอื่นตรงนี้เลยเว้ย <laughs> องมาไงนี่เพื่อนนายเป็นคนแรกที่ไปชิดยอดเขานี่ได้นะเราเป็นคนที่สองแล้วเนี่ย <laughs> โอเคผมจะโจมตีด้วยหน้าไม้นี่แหละเขาเป็นธาตุน้ำแข็งนะ เราโจมตีด้วยไฟ150นะ เฮ้ย เหมือนจะไม่ได้แก่งกาแล้วครับตัวนี้ 100% ได้ไปแล้วครับไคโอริงนะครับ โอเคที่นี่คือหอคอยวิจัยพันธุกรรมพาวนะครับมวยไข่ซึ่งไข่ที่นี่ก็จะเป็นไข่น้ำแข็งหมดเลยนะครับเพราะอยู่โซนน้ำแข็งนะก็จะมีส่วนมากเป็นไข่น้ำแข็งเดี๋ยวจะเก็บไปด้วยแล้วกันแต่ผมจะยังไม่เข้าหอคอยนี้นะเพราะเดี๋ยวสำรวจก่อน อ่ะปลดล็อกข้อมูลพาวสำหรับไคโอลิงนะครับช่างฝีมือ1ตัดไม้2และสร้างความเย็น3นะอันนี้มันเอาไว้ถนอมอาหารหรือแบบเอาไว้ทำความเย็นให้กับเขตบ้านเราอะครับซึ่งมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะเรามีชุดทนร้อนทนหนาวอยู่แล้วนะต่อไปผมเจอกับวัมโปนะครับตัวนี้นะเรายังไม่มีนะตัวนี้วัมโป <laughs> ยิงเลยโอ้โหแรงว่ะ
มาหาเรื่องวัมโปหาเรื่องตายว่ะ โคตรแรงอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้โห
เออ มันแช่แข็ง
8% เฮ้ย
มันแช่แข็งสตันเราได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ออกมาเลย ฟาเลริสเดือพี่กูอะ โอเคจับ โอเค ได้มาแล้ววัมโปอ่ะตัวนี้ครับตัดไม้3นะขนย้าย4ครับช่างฝีมือ2สร้างความเย็น2ถือว่าขนย้ายกับตัดไม้นี่ดีเลยนะตัวนี้แล้วก็มีวัมโปโบตันครับตัวนี้จะเป็นตัวบอสที่ผมเคยจับไปก่อนอันนี้ซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะแต่เป็นอีกธาตุหนึ่งเป็นธาตุหญ้านะครับอันนี้
เว้ยธาตุยาเหรอเดี๋ยวนี้เขาเลิกยกเลิกธาตุแล้วนะ
ครับผมครับ
<laughs>
<laughs>
ต่อไปผมจะออกสำรวจที่นี่ครับแล้วก็เปิดเสาวาร์ปนะแล้วผมก็เจอเขากับตัวนี้ครับแวนเวิร์มคริสครับเคยผสมพันธุ์ได้นะตัวนี้เดี๋ยวจับไปเพิ่มสักตัว2ตัวแล้วกันมันเป็นแวนเวิร์มแบบธาตุน้ำแข็งเอาละออกมาเลย ฟาเลริสเราธาตุไฟมาสู้นะครับมันจะได้แพ้ทางนะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
<laughs> โอเคได้ไปละ อุโมงค์เหมืองที่ถูกลืมเลือนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำบอสนะปกติพวกอุโมงค์แบบนี้มันจะเป็นแบบถ้ำบอสนะครับนี่ไงใช่จริงๆด้วยนะซึ่งผมจะยังไม่ยุ่งนะเราค่อยมาเก็บบอสรวดเดียวกันฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้จะได้อัพฐานปลดล็อกเทคโนโลยีนะครับตอนกลางคืนก็หาพาวกลางคืนนะครับตอนกลางวันก็หาพาวกลางวันมันจะออกมาหากินคนละเวลากันมันจะมีพาวพิเศษอยู่ตรง มุมๆอ่ะพี่ที่มันเป็นเหมือนเขตอนุรักษ์อ่ะอันนั้นมันคือเขตอนุรักษ์เว้ย
ผิดกฎหมายป่ะ
ไม่พี่มันบอกว่าที่ไร้กฎหมายคุณจะไม่ถูกจับอะไรทั้งนั้นมันเป็นเขตพาวอนุรักษ์กูงงเหมือนกัน
อนุรักษ์แต่ว่าไม่ผิดกฎหมาย
มันเป็นบอสหรืออะไรวะตัวเนี้ยไอ้เหี้ยบอสกูก็ว่าเกือบแล้วกู
อ๋อเคยเป็นคนชื่อบอสสะดุ้งกันเนี่ยไอเฮียบอส
บอสเดอะเบย์
บอสเดเบดโบเดโบเดโฟร์ไฟ
มันคงคิดถึงผมแย่พี่มันเล็กเล่นกับผมมากตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่เจอกันนอกรอบก็ได้
โอเค
<laughs> เหมือนพาวที่นี่ไม่ค่อยอยู่เป็นกลุ่มครับมันอยู่แบบตัว2ตัวผมบินมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไปอยู่กับพวกพี่ โอเคได้ไคโอริงมาอีกตัวครับมีใครพออยู่บ้านไหมเช็คฐานให้หน่อยว่ามันต่อไปมันใช้อะไรในการอัพ
ไม่ได้อยู่บ้านครับได้ยินไหม
ไม่อยู่บ้างครับ
ไม่เอาคนที่อยู่เดี๋ยวคนที่อยู่
พี่ต้องอยู่สักคนพี่ต้องอยู่สักคน
ไม่มีครับไม่มีใครอยู่ครับ
กลับไป
นะครับ
ทุกคนออกท่องโลกกว้างครับ ได้ครับผมจะกลับบ้านให้ครับสักครู่นะ
เอาละผมเจอกับ Memories Kiss ครับตัวนี้เป็น Memories แบบน้ำแข็งนะโอ้งาเป็นน้ำแข็งด้วยว่ะเอาเรามาเลย ฟาเลลิสผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับในโซนนี้เลยเพราะว่ามันแพ้ทางนะครับทางน้ำแข็งจะแพ้ทางไฟนะ
เก่งเกิน
ครึ่งหลอดละจับเลย
ปืนชนะทุกท่าน
โอเคเรียบร้อยเป็นตัวแรกนะครับที่เราได้นะตัวนี้นะ number 92B นะครับธาตุน้ำแข็งซึ่งเขาจะตัดไม้2ขุดเจาะ2สร้างความเย็น2นะครับประมาณนี้เจอตัวไหนจับหมดครับตอนนี้คือเจอตัวไหนจับหมดเลยผมเจอประมาณ3ชนิดตอนนี้เจอแบบซีเบรกนะครับที่นี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่เราเคยมีไปแล้วนะ โอเคเลเวล44ครับตอนนี้ผมเหลือสวาปแค่จุดนี้ครับเดี๋ยวจะไปจุดนี้ด้วยแล้วกันทุ่งหิมะบริสุทธิ์โอเคสวาปตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งโอเคปลดล็อกหมดแล้วนะที่นี่ อุกกาบาตกำลังตกเฮ้ยตกที่ไหนเจอละเจอละเจอละ
เฮ้ยของดี
นี่ไงแน่ลงมาแล้วบึ้มตรงนี้เลยนี่ครับหุยหุยพาอุกกาบาตโคตรเท่ซีโนกาดครับตัวนี้ออกมาเลยพาดิอุส โอ้โหเลยผมเอาแน่ตัวนี้ผมเอาแน่เลือด 3,000 นะครับก็เลือดไม่ได้เยอะอะไรมากนะผมจะต้องจัดการกับผู้เก็บกวาดองค์กรก่อนนะครับพวกนี้มันจะโจมตีนะ
ฝากขุดเศษให้ผมด้วยนะมันมีโอกาบาต drop มาไหมนี่
อืม มันมีไม้กวาดป่ะพี่เก็บกวาดอะ
มือเลิกพูดไหม <laughs> มือเลิกพูดไหม
เอ้ยก็ดูผมพี่
กูรักจริงจังเลย เฮ้ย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  จัดการเลยพาดิอุส ผมจัดการมาโปก่อนนะมัมโปนี่เข้ามาก่อกวนโอ้โหมา2ตัวซะด้วย โอ้ยจะตายจะตายจะตาย ให้ตายเถอะโอ้โหหลบได้หลบได้หลบได้ โอ้โหสตันผมจับเลยผมจับเลย 12% จับเลย เฮ้ยได้ 100% ซีโนการครับสถานะกินแต่พอดีเซลล์ต่างโลกแล้วก็ผิดปกติ
ผมเคยมีอยู่นะแต่ผมเอาไปเก็บไว้กล่องละ
โอเคเคลียร์ครับ มีเศษอุกกาบาตให้เก็บด้วยนะครับพวกนี้เอาไปคราฟของได้นะมันจะมีปืนยิงอุกกาบาตอยู่โอเคประมาณนี้นะอุกกาบาตตกซึ่งบางทีพาอุกกาบาตมันก็จะไม่มีด้วยนะมันก็จะแรนดอมมานะครับตัวนี้เราเจอแบบเป็นตัวบอสเลยอันนี้คือปืนยิงอุกกาบาตนะครับแต่ว่ามันใช้เศษอุกกาบาต100เลยนะเอ้ยนี่ไงขุดได้ขุดได้เออขุดขุดขุดพี่ขุดขุดขุด ได้100 อันยังโอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ ช่วยกันบอก
พี่มันเอาเศษไปหมดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ 25เศษเองพี่
คนละครึ่งคนละครึ่ง
เองเอาไปก็ไม่ประโยชน์หรอกมานี่
เอามานี่แหละ
มันมา
ไม่ผมจะไปทำปืนยิงอุกกาบาตคุณมีเหรอ
ผมมีปืนแล้วปืนผมข้ามนานแล้ว
ไหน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 นี่ไม่ใช่ปืนยิงอุกกาบาต
โอ้ยผมมันเจ้าพ่อปืนนี่
เฮ้ยยิงให้ดูหน่อยดิ
ตัวนี้เหรอ
เออสักเฮ้ยอย่าใกล้ดิกลัวพลาดเหรอ <laughs> โอ้ย โอ้วงกว้างเฮ้ยแรงนะแรงนะแบบกระเด็นเลยอะ
800
วงกว้างวงกว้างเออดีดีดี
แต่กระสุนมันเปลือง
ผมว่าคุณเก็บเศษอุกกาบาตไว้แล้วก็เอาไว้ยิงเอ้ยผมว่าคุณเอาปืนไว้ผมดีกว่า
เฮ้ยไม่เอา
<laughs> ง่ายเลยงั้นง่ายเลยพี่
ไม่ให้ไม่เอา
<laughs> งั้นก็แย่งอุกกาบาตกันเถอะวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้
<laughs>
พี่ดูมันดิพี่
เครื่องยิงจรวดของรีแลกซ์ลัก
นี่เรือสลัด
ไอตัวมอนโฮโลนเอ้ยกูจะปั้นมัน
เดี๋ยวฟังดูเดี๋ยวยาขึ้นจะรวม
เป็นความคิดที่ดีพี่
ผมก็ยังฟาร์มที่นี่ต่อไปนะเพราะว่ายังเก็บ Pal แบบไม่ครบสล็อตนะเฮ้ย มันมีแบบหน่วยองค์กรเป็นผู้หญิงด้วยเหรอวะเพิ่งเห็นนี่ไงนี่ไงเอ้ยผู้หญิงจริง
ยา
น้องสาว
เฮ้ย
<laughs> เอ้า เฮ้ยเรียก Pal ไม่ได้ด้วย เฮ้ยสุดยอด Pal เทรนเนอร์พี่มันไม่ใช่หน่วยองค์กร
ไปจับพาวมันซะ
ขออนุญาตนะจับได้ด้วยพี่จับได้ด้วย
<laughs>
โอ้ยโดนช็อต เอื้อ รีแลกซ์สลัดมาเป็นของพี่เถอะน้องมือนี่ก็ นี่เหมือนกันนะเนี่ยมึงเนี่ย หาอยู่กับสาวนะมึงเนี่ย <laughs> บอกพาวหัวโมฮอปมึงวันนี้ <laughs> เหมือนจะจับเทรนเนอร์ไม่ได้เอ้ยจับได้จับได้ ออกไปเลยพาดิอุส เอาตาย
เอาตายไอ้เหี้ยกันดิอุจนทีเดียว
<laughs> ทีเดียวเลย
ด้วยการจะจับ ขอกันดิอุสักตัวได้ปะล่ะ
ไม่มีไม่มี
มีสองตัวนี่
ไม่มีไม่มี
ไปดูดิมันเอาใช้กันเดียวหมดเลยพี่
เออ
และวิธีฟาร์มเวลอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเปิดไข่เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไข่นี้ทั้งหมดไข่ไฟใบใหญ่มากนะครับที่ผสมเป็นอนุบิสไว้นะครับเราจะก่อสงครามอนุบิสขึ้นมามันจะได้โอ้โหเท่ากับจับ Pal ตัวนึงอะถ้าเราแบบยังจับอนุบิสไม่ครบนะยังจับ Pal ตัวนั้นไม่ครบเราก็แบบได้แบบเต็มๆเลยอะ โอ้โห 70,000นะตอนนี้ 80,000นะ 120,000โอเคผมเก็บหมดละ
มันเป็นสาม
ไม่
ชอบชอบ
เอาไหมแบ็ค
ของเองไปเลยพี่
ชอบชอบ ไปแล้วเด้อเอาไปขาย
เออใจเย็นพี่ไว้ก่อนมาพี่มาบุก
ต่อไป number 86B นะบอนเชอรี่อควานะตัวนี้เป็นตัวบอสนะครับ โอเคผมมาถึงแล้วต้องเข้ามาในถ้ำนี้นะครับแต่ลืมบอกไปสำหรับข้อมูล Pal ซีโนกาที่ได้มาก่อนนี้นะครับเขาจะขุดเจาะ3นะนี่เลยตัวก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งจะมากับอุกกาบาตนะครับเป็น number 126เลยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะพร้อมกับตัวนี้ที่จะมากับอุกกาบาตเหมือนกันนะครับซีโนเวเดอร์นะครับแต่ว่าจะสุ่มมาบางลูกเท่านั้นซึ่งอาของซีโนกานะครับจะปลดล็อกอยู่ที่เลเวล51นะโอเคมาถึงแล้วตัวนี้จริงเป็นตัวที่เราเคยจัดการไปแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้จับแค่นั้นเองออกมาเลยซีโนกา เป็นธาตุมังกรนะครับ เฮ้ยแช่แข็งได้ด้วยเหรอโคตรเท่เลยยืนจ้องหน้าเขาเพื่อ เออว่ะเมื่อกี้เสียงมันเลยนี่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
อ๋อยืนจ้องหน้าใช้ skill คู 54% ครับ Ultra Sphere โอเคได้มาแล้วครับตัวนี้ครับจะลดน้ำ3นะครับแค่นั้นเองนะจะเป็นตัวพิเศษจากบอนเทอรี่ปกติตัวนี้ครับจะเป็นธาตุหญ้าแต่ตัวนี้จะเป็นหญ้าแล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะครับต่อไปที่ยังขาดอยู่นะครับก็จะมี 32B นะอันนี้เป็น Pal กลางคืนในโซนน้ำแข็งนะครับต่อไปผมกลับมาที่นี่ครับดินแดนน้ำแข็งตรงนี้นะซึ่งผมจะมาหาตัวนี้อย่างที่บอกนะครับแฮนกิลคริสนะครับแล้วก็บิ๊กเคิร์นะครับตัวนี้โอเคผมจะจับ Pal รอตอนกลางคืนก่อนแล้วกันนะ Pal ที่เราจะจับมันเกิดตอนกลางคืนนะครับเราฟาร์มรอไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยคือ <laughs> มันมีพวกองค์กรที่ยืนอยู่เมื่อกี้แล้วพอพี่หันไปปุ๊บมันนอนปั๊บ <laughs> มันโดนจับผิดอ่ะ <laughs> เฮ้ยนอนละ
โอ้โห
<laughs> เอาละแล้วตอนนี้ก็ไปตอนกลางคืนเรียบร้อยครับเราจะออกตามหาตัวที่ว่ากันนะเบอร์ 32B ซึ่งไม่รู้จะเจอหรือเปล่ามันกว้างมากแล้วก็ไม่เจอพาวเป็นกลุ่มเท่าไหร่ครับที่นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค Hand Skill Chris นะครับ น่าจะได้นะตัวนี้ ยังไม่ได้หรอ ทำอะไรน้องเพื่อนมึงโดนจับแล้วนะมึงยังนอนอยู่เหรอวะ ตื่นขึ้นมาไม่เจอก็ทักไลน์มาหาแล้วกันนะ
เฮ้ยพ่อค้ามาที่บ้าน
อ่า
<laughs> ข้ามันเอาเชือกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครับเนาะ <laughs> ข้ามันเอาเชือก
ได้มาแล้วนะครับ number 32B ตัวนี้ข้อมูลนะครับช่างฝีมือเก็บเกี่ยวสร้างความเย็น1แล้วก็ขนย้าย2นะครับอันนี้และต้องบอกว่าตั้งแต่ number 1ครับจนมาถึง number 91บอกเลยเราเก็บมาครบแล้วนะ1ถึง91แล้วทีนี้คือ95จนถึง126ซึ่งเราเก็บ126แล้วด้วยไปลุยกันต่อโอเคระหว่างเดินทางผมเจอกับตัวนี้ครับมีม็อกบอกเลยมันโดนทีนึงมันไปเลย เนี่ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันชอบวิ่งหนีไว้ไปเราต้องตามเราต้องตามเราต้องตามถ้าเรายิงติดไฟอยู่มันจะบอกว่าไปที่ไหนจนกว่ามันจะไม่ได้รับ damage อะมันจะไม่หยุดไว้ตัวเนี้ย เจอกูมีม็อกจับเลย มันพาวที่จับยากนะครับ เนี่ยไปอีกแล้วโอ้โห ชีวิต เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะอันนี้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไปเถอะวะไปเถอะวะ เฮ้ยโอ้ยมันจะวิ่งไปไหนวิ่งไม่หยุดเลยอะถ้ามึงไปต่อมึงตกแล้วนะมึงตกแล้วนะ ยิง ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้มีหน้าผาตรงนี้น้อง โดนกูจับ โดนจับโดนจับ จับรัวๆครับ ได้สักที ตัวแรกของผมนะครับสูงสักนะอ่ะตัวนี้ครับมีม็อกครับ number 124นะครับเป็นธาตุกลางนะอันนี้เก็บเกี่ยวหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับตัวนี้แต่ว่าเขาสามารถ drop เหรียญเป็นเหรียญสุนัขได้นะครับแล้วก็เหรียญทองคำพร้อมกับคู่มือฝึกฝนแบบใหญ่มากนะแบบเอาไว้แบบเพิ่มเวลนะอ่ะต่อไปผมจะไปจับครีเวอร์นะครับจะอยู่บริเวณแถวซากุระกับที่นี่นะครับ2ที่ต่อไปนะผมจะทำการปลดล็อกเทคโนโลยีต่างๆนะครับมีบอลใหม่แล้วนะ Legendary Sphere นะครับเป็นบอลระดับตำนานนะครับเตาหลอมไฟฟ้าของ quest ที่เราต้องไว้อัพฐานดาบครับอันนี้ damage 500นะครับปืนใหม่ครับไรเฟิลจู่โจมครับ damage 320นะน่าจะยิงรัวๆเลยอันนี้แล้วก็มีกระสุนไรเฟิลจู่โจมด้วยปลดล็อกมาด้วยนะครับอานของซิลเลตอีกนิดครับตัวนี้โอเคประมาณนี้แล้วผมจะทำการ craft เตาหลอมไฟฟ้าขึ้นมาอันนี้ก็คือบอลใหม่นะระดับ Legend นะครับพลังการจับอยู่ที่37นะครับบอล Ultra Sphere อยู่ที่32นะครับซึ่งเราไว้จับบอสอะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ผมจะ craft ดาบนะครับ damage ดีอยู่นะระยะประชิดเอาไว้ตี Pal ที่แบบเวลไม่เยอะอันนี้น่าจะโอเคเลย โอเคเรียบร้อยดาบเหมือนว่าผมจะยังทำปืนไรเฟิลจู่โจมไม่ได้นะเพราะว่าต้องทำเครื่องจักรผลิตอาวุธก่อนนะครับอันนี้เป็นเลเวล47นะครับเดี๋ยวให้แบ็คสร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับพอแบ็คเวลถึงนะ ได้มาละเครื่องนี้นะครับเราก็จะ craft อันนี้ได้นะครับก็จะ craft ไรเฟิลจู่โจมนะจริงๆพวกเขามีกันไปก่อนแล้วนะไรเฟิลจู่โจมมันจะได้จากแปลนนะครับอันนี้เราก็จะสามารถ craft ได้เลยโดยที่ไม่ต้องสร้างเครื่องนี้ด้วยนะครับถ้าได้จากแปลน เรียบร้อยส่วนกระสุนนะครับก็เป็นไรเฟิลจู่โจมอันนี้ลูดเลย
พี่วินพี่พร้อมจะเปลี่ยนอดูบิทเปล่า
โชคดีมันเพียรมันช่วยอะไรวะ
อ่ะพี่ลองไปอ่านดูแล้วพี่ใส่ในทีมพี่เสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ลองเอาส่องไปดูว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้เออจริงจังมาใส่แทนเจ้าหญิงจะดีมากแต่มันไม่ได้ไงขี้เกียจถ้าอยากให้มันทำงานเร็วกว่าเดิมก็เอาตัวบอสของพี่อ่ะที่พี่เคยมาอัพในเสริมแก่งเท้าอ่ะเอาไปรวมตัวกันอ่ะมันจะได้ stat
มาลองดูเนี่ยน้องบอกเลยว่าอนุบิสตัวใหม่โคตรเด็ดเอาออกมาโชว์กันเลยออกเลยอนุบิส
เฮ้ยพี่ อันนี้พี่แปลงร่างว่ะแลบลิ้นด้วย อะไรอ่ะ
อ่ะโอเค เร็วแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห
ครับพี่
<laughs> ตัวนี้ครับโชคดีจะเพิ่มความเร็วทำงาน15แล้วโจมตี15ด้วยนะโชคดีเนี่ยความเร็วในการทำงานบวก50นะครับสำหรับมันเพียรก็ประมาณ65% ดีกว่าตัวบอสที่ผมมีนะจะเร็วกว่าเยอะเลยสุดยอดแรงงานนะครับบวกความเร็วทำงานอีก 30% พร้อมกับเย่อหยิ่งนะครับบวกความเร็วทำงานอีก 10% และลดพลังป้องกัน 10% นะครับตัวนี้ก็อาจจะแบบเอาไว้เปลี่ยนตัวไอ้ตัวนี้ไปทำงานอย่างเดียวก็ได้นะได้กระสุนปืนไรเฟิลจู่โจมมาแล้วนะครับยังขาดตอนนี้คือเตาเผาเดี๋ยวเรารอเผาแร่สักครู่หนึ่ง
พี่เอามาเปิดนกเลยนะพี่เอาเวล
ได้ครับแป๊บนึงนะ ขอตีบิ๊กคอร์ส
เฮ้ยพี่ขอถ้าเขาแป๊บหนึ่งพี่เอาเอง
มาเดี๋ยวไปเลย
เอาเลย
ผมผสมพันธุ์เต่าเพื่อที่จะมาขุดแร่
ไอเต่าไอ้นั่นนะ
ไวๆใช่พี่
เออดีดีน้องพี่ขอเปิดนะ
ได้อยู่แล้วตัวเนี้ยได้อยู่แล้ว
พี่ขอเปิดนะน้อง
พี่มันหิวเวลพี่
น้ำมันเผาคุณภาพสูงยัดนะครับ
ครับน้ำมันพาคุณภาพสูงยาได้แล้วครับ39อันเฮ้ย89อัน
เฮ้ยอม
มาไปฟาร์มเมื่อกี้ไงฟาร์มรอบ
พี่อมของเหรอ
เอารอบเมืองมาเถอะ
ไปฟาร์มมาเนาะไม่ได้กลับบ้านเลยเพิ่งกลับบ้านมาเนี่ยอ่ะแล้วก็วิญญาณขนาดใหญ่ไปอัพเลยครับผมแล้วก็อวัยวะไฟฟ้า
พี่นี่นอกจากขนนุ่มนิ่มแล้วพี่ยังน่ารักอีกนะเนี่ย
ดูยากไม่รู้อะไรเลยมันชมกูทำไมไม่รู้ยากดูดิ
อุ้ย
มันจะรวบหัวรวบหางพี่แลมบอล
พี่อย่าลืมไปผัดขนนะพี่เดี๋ยวเราต้องใช้ขนพี่อยู่
ครับผม
<laughs> ระหว่างรอเตาหลอมนะครับเราจะทำการทำที่ฟักไข่นะเพิ่มนะให้มันเยอะๆไปเลยเพราะว่ามันเป็นแหล่งไว้ฟาร์มเวลชั้นดีเลยครับอันนี้ เฮ้ยใครมาฟักอะไรไว้เนี่ยไข่ใบใหญ่ความมืดอะไรเนี่ย
อุ้ย
น่าสนใจนะเนี่ย
ยาวตายตาย
ไอ้เหี้ยซ่อนด้วย
<laughs>
พี่ดูจมูกวันนี้
เดียเลย
โอ้โหให้ตายเถอะวะไก่หอมหอม
พี่ จะเอาบอ
หวานเจี๊ยบ
พี่
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตู้ไข่ของเรานะมีเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เราก็จะฟักแค่ไอ้พวกที่เราหามานะเพื่อแบบเอามาไว้อัพเวลส่วนฝั่งนี้จะเป็นของผสมพันธุ์ครับทั้งหมดเลยจะเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ทั้งหมดเลยซึ่งเราได้เตรียมไข่ไว้เรียบร้อยทั้งหมดครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เอาไว้ฟักนะครับ โอเคนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับเป็นไข่แบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับไม่ได้เป็นไข่อะไรพิเศษมากมายจะมีแค่แบบอาจจะมีไข่ใบใหญ่มากอะไรอย่างงี้บ้างนะครับปะปนกันไปเอาไว้ลุ้นนะครับก็หลักๆเต็มที่ก็อัพเลเวลแค่นั้นเองครับ อันนี้ตัวของผมด้วย ไอ้เหี้ยมาเผาทีเดียวแล้วลงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮะมึงมาเป่าผู้แล้วไปเลยอ่ะโอเคนะครับเก็บรวบรวมเหล็กได้พอสมควรแล้วนะครับสร้าง3อันนะครับเตานี้นะครับเราต้องใช้อยู่แล้วนะผมเลยสร้างไว้เยอะหน่อย3เตามันน่าจะทำงานได้รวดเร็วกว่าเดิมเผาได้รวดเร็วกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับอันนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับเตาก็จะสามารถหลอมแท่งโลหะพาวได้นะครับอันนี้เป็นแร่ใหม่นะครับที่ใช้แร่กับเศษพาวเดียมนะครับในการหลอมนะซึ่งมันทำง่ายกว่าแท่งโลหะบริสุทธิ์ด้วยนะครับแท่งโลหะบริสุทธิ์มันต้องหาถ่านหินนะซึ่งมันไม่ได้หาง่ายแต่เศษพาวเดียมเราสามารถเอาหินนะครับมาทำการบดได้นะเป็นเศษพาวเดียมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเตาหลอมนะเป็นเตาหลอมไฟฟ้าเดี๋ยวลองเผาดูหน่อยว่าเร็วไหมเอาเป็นอันนี้แล้วกันอู้ผมรูดเพิ่มได้ปะพี่รอดูนะพี่รอดูไอ้จอมันไทยอีกนิดตัวนี้นะมันมาเป่าแล้วมันไปเลยอะ โอ้เร็ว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 กว่าเดิมมากเร็วกว่าเดิมมากน่าจะเท่าตัวครับอันนี้เร็วกว่าเดิมสุดๆน่าไปแล้วพี่เอปะไปละ <laughs> และ part นี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับอาจจะชอบอย่าลืมไลค์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไข่ เอาแค่นี้แล้วกันคนตัด
<laughs>
<laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไรละ